สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หากวันนี้คุณต้องประสบพบเจอกับคำพูดเหล่านี้ เป็นไปไม่ได้หรอก ทำไม่ได้หรอก หรือคำพูดอื่นๆอีกมากมาย ที่คุณต้องเจอในระหว่างทางที่คุณทำ หรือกำลังตั้งเป้าหมายในชีวิต หรือคำพูดลบๆ มีสองสิ่งที่คุณทำได้ หนึ่ง เชื่อเขา สอง ปฏิเสธและล้มเลิก หรือ คุณจะไม่โฟกัสที่คำพูดของเขา แล้วเดินมุ่งหน้าไปที่เป้าหมาย คุณแค่ทำลายกำแพง มันซะแล้วเปลี่ยนจากคำพูดของคนเหล่านั้นเป็นเส้นทางเดินไปสู่เป้าหมาย ฝากไว้ให้เพื่อนๆคิดนะคะ ขอเป็นพลังใจให้เพื่อนนะคะ